ถ้าจะทำความสะอาดคราบกาวของสติกเกอร์ด้วยของที่มีภายในบ้าน ทุกคนว่าใช้อะไรถึงจะออกง่ายที่สุดครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมตั้มตั้มกับช่องทำให้ดูครับ วันนี้ครับเรามาทดลองทำความสะอาดคราบกาวจากสติกเกอร์ครับ ด้วยของที่มีในบ้านของเรานะครับ มาดูกันครับว่าเราจะใช้อะไรทำความสะอาดกาว แล้วออกง่ายที่สุดครับ มาเริ่มกันที่แอลกอฮอล์ทำความสะอาดแผลนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองเทลงไปเลยนะครับ บนคราบกาว หลังจากที่เทแอลกอฮอล์ลงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ เราจะใช้นิ้วเปล่าๆครับ ถูวนๆๆไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่ถูไปแป๊บเดียวครับ แอลกอฮอล์ ถือว่าออกง่ายเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แอลกอฮอล์เช็ดแผล ต่อมามาทดลองที่ตัวของน้ำส้มสายชูครับ เราก็เทลงไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใช้เพียงแค่นิ้วเหมือนกันครับ วนลงไปครับ ก็ ยังคงเหลือคราบกาวที่ยังติดอยู่นะครับ เหนียวเหนียว ก็ไม่ได้แน่นเหมือนเดิมครับ ก็เริ่มมีการ ละลายออกมาเหมือนกันครับ คราบกาว แต่ก็ไม่ได้หายไปเหมือนกับของแอลกอฮอล์ครับ อันนี้ถ้าจะใช้ล้างน่าจะใช้เวลาครับ มาที่ตัวของน้ำมันพืชกันบ้างครับ ก็เทลงไปครับ นิ้วเดียวเหมือนเดิมครับ วนๆถูๆครับ พยายามขูดๆหน่อยนะครับ แต่ในส่วนของน้ำมันพืชนี่ต่ำๆว่ามัน ก็ลื่นไปเรื่อยครับไม่ได้มีอะไรออกมา ก็ถือว่า ไม่ได้ง่ายครับถ้าจะใช้น้ำมันพืชทำความสะอาด ก็ยังเหลือคราบกาวนะครับสำหรับน้ำมันพืช ต่อไปไปที่ตัวสเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์ครับ ฉีดลงไปเลยครับ นิ้วเดียวเหมือนเดิมครับวนๆครับ วนๆกดๆครับ ขูดๆวนๆครับ ก็จะคล้ายๆกับน้ำมันพืชเหมือนกันนะครับมัน ต้องว่ามันก็ลื่นไปเรื่อยครับ ก็คือไม่ได้ง่ายครับ สำหรับตัวสเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์ ต่อไปไปที่ยาหม่องครับ ยาหม่องวันนี้ตั้มเตรียมไว้สองชนิดนะครับเป็น แบบ ยาหม่องสีเหลืองๆกับสีเขียวๆครับ แล้วแต่จะใช้ครับใช้เหมือนกันเลยครับคุณสมบัติในการทำความสะอาดนี่คือคือเหมือนกันครับใช้อันไหนก็ได้ครับ วันนี้ตั้มจะใช้เป็นสีเขียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราทาลงไปเลยครับ เหมือนเดิมครับทาแล้วก็เดี๋ยว วนๆครับนิ้วเดียววนๆขูดๆครับ ตัวของยาหม่องนี่ ตั้มว่าเรายิ่งวนไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งมี ตัวของกาวครับละลายออกมาให้เราเรื่อยๆครับ เราก็เลยมีกำลังใจที่จะวนต่อไปครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกับตัวของแอลกอฮอล์เช็ดแผลนะครับ แต่ก็ถือว่า กำจัดคราบกาวออกอยู่นะครับ สะอาดครับ แอลกอฮอล์ ขออภัยครับ ตัวยาหม่องครับ ต่อไปเป็นที่ น้ำของ ยาดมครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆน่าจะเป็นยาหม่องน้ำครับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะหยดลงไปเลยครับ เคาะเคาะเคาะเหยาะลงไป ให้ทั่วคราบกาวเลยนะครับ ใช้นิ้วเดียวเหมือนเดิมครับขูดๆวนๆครับ ก็ความรู้สึกก็จะคล้ายๆกับ ยาหม่องเลยนะครับ คือ ไม่ได้ง่ายเหมือนกับที่เราใช้แอลกอฮอล์แต่ก็ จะมี คราบกาวครับค่อยๆละลายหลุดออกมาเรื่อยๆครับ ทำให้เรามีกำลังใจที่จะขูดต่อไปครับเนี่ยวนๆไปเรื่อย ก็ ทำความสะอาดได้ครับ ถือว่าใช้ได้นะครับน้ำยาดม ครับมาดูใกล้ๆกันอีกทีครับอันนี้ของ แอลกอฮอล์ครับ สะอาดครับ น้ำส้มสายชูครับ ก็เหลืออยู่แบบนี้ครับเป็นคราบกาวครับ ก็มีการละลายเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะใช้เวลาสักหน่อยครับ ก็ ถ้าหาแอลกอฮอล์กับยาหม่องไม่ได้ก็ เป็นตัวเลือก สุดท้ายแล้วกันครับ ก็น่าจะดีกว่าน้ำเปล่านะครับ ส่วนของน้ำมันพืชนี่ ตัวคราบกาวยังอยู่เต็มแผ่นเลยนะครับ เราน่าจะต้องขูดแรงหน่อยครับ แล้วก็ตัวของสเปรย์ อเนกประสงค์ครับ ก็คล้ายๆกับของน้ำมันพืชเลยครับ ยังอยู่เกือบครบ แต่ก็มีบางส่วนก็หลุดๆเหมือนกันครับ ในกรณีที่หา ยาหม่องกับแอลกอฮอล์ไม่ได้ก็ใช้ได้ครับ อาจจะช้าหน่อย ส่วนของยาหม่องครับ นี่สะอาดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ น้ำยาดมครับ หรือว่ายาหม่องน้ำนะครับ สะอาดเหมือนกันครับ สรุปครับของทั้งหมดนี้ อันที่ใช้ทำความสะอาดคราบกาวจากสติกเกอร์ได้ดีที่สุดครับ ก็คือ แอลกอฮอล์เช็ดแผลครับ แล้วก็รองลงมาเป็น ยาหม่องครับ แล้วก็ น้ำยาดมครับ หรือว่าตรงยาหม่องน้ำที่อยู่ตรง ส่วนข้างล่างของยาดมนะครับ ใช้ดีพอๆกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ